ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพามารู้จักสรรพคุณของกระดังงานะคะ กระดังงาก็จะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เพราะว่าต้นของกระดังงาเนี่ยจะมีลักษณะที่สวยงามนะคะ และดอกของกระดังงานะคะ ก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ดอกกระดังงานะคะ เมื่อดอกอ่อนก็จะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมเขียวเมื่อแก่จัดนะคะ แล้วก็จะส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณนั้นเลยนะคะ ตำราแพทย์แผนไทยนะคะ จะใช้ดอกกระดังงานะคะ เป็นยาหอมใช้สูดดมแก้วิงเวียน อีกทั้งยังใช้เป็นยาบำรุงหัวใจบำรุงธาตุแล้วก็เรียกกำลังได้ด้วยนะคะ ดอกกระดังงาจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่มาก เขาก็เลยนำดอกกระดังงานี่แหละค่ะ เข้าตัวยาร่วมกับดอกไม้อีก 8 ชนิดนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วย ดอกจำปา ดอกพิกุล ดอกมะลิ ดอกบุญนาค ดอกสารพี ดอกบัวหลวง ดอกลำเจียก แล้วก็ดอกลำดวนนะคะ เมื่อรวมกับกระดังงาแล้วก็จะเรียกว่าเกสรทั้ง 9 นะคะ โดยจะรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนำไปเคี่ยวเพื่อเอาน้ำมันเก็บไว้ใช้นะคะ หรือว่าจะนำทั้งหมดนี้ไปตากแห้งทำเป็นหมูงารำไปใช้สูดดมก็ได้นะคะ จะแก้อาการวิงเวียน หรือว่าถ้าใครเป็นลมเขาก็จะให้สูดดมดอกไม้ทั้ง 9 ชนิดนี้ล่ะค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรตำราแผนโบราณนะคะ ที่เขาใช้กันนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ช่วยแก้การวิงเวียน แก้การเป็นลมนะคะ ก็คือ จะใช้ดอกกระดังงานะคะนำมาบีบพอช้ำ แล้วก็นำไปอังไฟนะคะ อังไฟให้หอม แล้วก็นำไปสูดดม เพื่อแก้อาการหน้ามืด แก้อาการวินเวียน ปวดศีรษะได้นะคะ แต่ถ้าเป็นดอกกระดังงาที่เก็บในช่วงเช้าหรือว่า ช่วงเย็นนะคะ ไม่ต้องไปอังไฟก็ได้นะคะ เพราะว่า ดอกกระดังงาถ้าเก็บใน2ช่วงเวลานี้แล้วนะคะ ดอกก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆอยู่แล้ว เพียงแค่เราบีบพอให้น้ำมันหอมระเหยออกมา ก็ใช้ได้แล้วนะคะ และที่สำคัญไปกว่านี้นะคะ ก็คือดอกกระดังงา ยังช่วยเป็นยาขับปัสสาวะ ช่วยบำรุงหัวใจอีกด้วยนะคะ โดยจะใช้ดอกกระดังงาแก่นะคะ ประมาณ 3-5 ดอกค่ะ นำมาบีบพอช้ำ จากนั้นก็นำไปต้มกับน้ำ1 ลิตรนะคะ ต้มเดือดประมาณ 10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำ นำน้ำต้มที่ได้ มาดื่มต่างน้ำก็ได้ค่ะ จะช่วยเป็นยาขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะขัด แก้อาการบวมน้ำได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นยากระตุ้นหัวใจอีกด้วยนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ แล้วก็ยังเป็นยาบำรุงธาตุ บำรุงกำลังได้ด้วยค่ะ สำหรับวิธีนี้นะคะ และก็ยังมีอีกหนึ่งสูตรค่ะ ที่จะช่วยเป็นยาบำรุงหัวใจนะคะ ก็คือนำดอกกระดังงานะคะ ไปตากจนแห้งสนิท จากนั้นก็บดเป็นผงนะคะ แล้วก็นำไปชงชาประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ชงกับน้ำร้อน ดื่มเป็นประจำทุกวัน จะช่วยเป็นยาบำรุงหัวใจนะคะ หรือว่าจะไม่บดก็ได้นะคะ ถ้าไม่บดนะคะ ก็จะใช้ดอกกระดังงาแห้งประมาณ 1 หยิบมือค่ะ ชงกับน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ดื่มกินเป็นประจำทุกวันค่ะ ก็จะเป็นยาบำรุงหัวใจได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาสมุนไพรของดอกกระดังงานะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ